สวัสดีครับตอนนี้คนอยู่สวัสดีครับตอนนี้คนอยู่กับผมเอเทนในรายการเล่นปกติเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเซิร์ฟบีแฮะ แค่นั้นแหละเพิ่มเติมคือเซิร์ฟบี ที่ไม่ใช่ของพวกเราแค่ไปยืมเข้ามา โอ้ เละจัง และตอนนี้คนอยู่กับผม พูดไปแล้วนี่หว่าช่างมันเถอะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น โอ้พิซซ่า เราไม่ใช่ ยืมเซิร์ฟบีมา แบบไม่บอกด้วยจริงจริงเลย เข้ามายังบีม
กลับมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็ผิวปากเรียกแล้วด้วย
ไหนวะ ไหน โอ้เฮ้ยพิม เราเกิดจุดที่เองเคยเกิดเลยพิม จุดที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้จำได้ไหมพิมสุดขอบแมปอะ
อืม
สุดขอบแมปที่เราเคยสร้างกันไว้อะ
อืม
สีดำไม่ใช่อันเดียวกันเดี๋ยวเราผิวปากได้เองนะ ไม่ใช่หรอ มาเลยพิม แล้ววันนี้เราจะเอาชีวิตรอด5 วัน หรืออาจจะไม่ครบก็ได้
เดี๋ยวนะไม่เห็น
ถ้า
ไม่ เราไม่เห็นอ่ะอีกทีนึงดิ
ผิวปากนี่กดอะไรกด H ใช่ไหม
กดเฮด เจอแล้ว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 
เราก็ได้บ้านแล้วด้วย
หยิบเม็ดคิดหยิบเม็ดคิด
เนี่ยบ้านที่ perfect ที่สุดเนี่ยมันก็เป็นบ้านที่อยู่ที่นี่
หยิบเม็ดคิด
มันได้มา
โอ้โหแล้วตรงนี้ก็คือโอ้โหชั้นวางเยอะมาก แล้วก็น่าจะไกลมากด้วยแล้วดูออก
เอ็งคิดดูนะอยู่สุดขอบแมปอะ ไม่เห็นใกล้เลยเอ้ยไม่เห็นไกลเลย นิดเดียวเอง สักสี่ชาติก็จะถึง
เราก็อยู่จุดเราก็อยู่ ตอนที่เราเกิดอะเราก็อยู่จุดสุดขอบแมปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> รู้แล้วเกิดอะไรขึ้น
โอเคแต่ว่าเดินกันนานนะบอกเลย
เรียกเลยว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดที่เอาชีวิตรอดคนเดียวไว้แต่อยู่อีกฝั่ง สุขโอลาแสนเสิร์ต
วิ่งวิ่งวิ่งผิวปากอีกทีนึงสิให้ชื่นใจหน่อย
ดอกพอ ต้นตี อีหน้ามิ่งไม่เอาแมงลา ก็
พิซซ่าผิวปากอีกทีนึง
ไม่เอาก็ ยี่ยี่ อะ จุ๊บ
ไหนวะไม่เห็นอ่ะ รู้สึกว่าเราจะมาถึงจุดขอบแมปแล้วแล้วเราก็เห็นชื่อเองแล้วด้วย แต่ว่าตรงนี้โอ้แหล่งอาหารนี่ว่า
เก็บมาเลย ระหว่างทางมาตรงนี้แหละบอกเลยแหล่งอาหารเยอะมากตรงนี้ก็มีแหล่งอาหารหรือเปล่าวะนั่นมันแก๊สนั่นมันปั๊มแก๊สหรือเปล่าวะ แก๊สปตท วิ่อุ๊บเจ็บ อะไรวะ เครื่องดื่มเหรอ ไม่มีอะไรเลย เก็บมาได้ปะ มันทำอะไรได้เนี่ย
ปตทย่อมาจากปตทย่อมาจากอะไรทินรู้ไหม
ปิติปิโส
อิติปิโส
แง นใครขับมาแว่นหน้าบ้านกู ใครขับรถมาแว่นหน้าบ้านกู
โอ้ โฮลีจีสัส
ใครขับรถหน้าบ้านกู
ไม่ต้องเติมใครเข้าไปก็ได้
เสียงงั้น
เด็กแว้นนะเฮีย
<laughs> เอ็นเดอร์แมน
โอ้ยเชียตก
หยิบไม้มาด้วยดิ
พอเวลาเริ่มอัดคลิปเท่านั้นแหละ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการยืนเดี่ยวกับโบนะครับเอา
<laughs> ไอศกรีมทาวเวอร์ <laughs> รวมมิตรทาวเวอร์
มิดคิดทาวเออร์
นี่เรามีโต๊ะแล้ว
พิซซ่าทาวเวอร์
แล้ว <laughs> ตัวอย่างที่กองก็คือ
แฮมเบอร์เกอร์ทาวเวอร์ แล้วก็สปาเกตตี มัมมาเมีย
ซุปเปอร์กิตตี้ เอาชีวิตเราวันแรกนี่4 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่ถึงวันเลย4 นาทีแล้วคลิปนี้น่ามี5 น่ามี5 EP แน่เลย EP ละ EP ละวัน EP ละวัน ตัวว่าใช่
ตรงนี้แหล่งบุฟเฟ่ยังมีอีกนะนายเทน มาช่วยกันเก็บกับข้าว
มัมมี่ หนึ่งกับข้าว จริงตอนนี้ก็หิวในชีวิตจริงแล้ว หิวอ่ะ
โดริโตส
มันไม่ใช่โดริโตสจำไม่ได้มันชื่อว่าอะไรแล้ว
เดโตส
เคโทสป่ะ <laughs> ทำไมเราได้ยินเป็นเคโทสป่ะ
กรีโตสใน God of War อย่างนั้นเหรอ
ใช่จะว่าไปก็อยากไปเล่นกระบอกเหมือนกันนะ กระบอก3อ่ะ เฮ้ยเรามีนะ พี่เขียนเล่นว่ะ
โอโกกาโกลาอีสโกลา
จะว่าไปไอ้เครื่องดื่มที่อยู่ข้างๆร้านอยู่ข้างๆบ้านนี่คืออะไรวะไอ้นี่เราสงสัยมากเลยเว้ยไม่มีอะไรให้กินด้วย
ลักกี้แมน
เนี่ย ฮะใส่เงินน้องไปเหรอก็ไม่มีเงิน ฮะ หรือมันจะสปา
Jesus
ใคร มองอะไรไม่เห็นเลยจังหวะนี้
อีทิน อีทิน กลับด่วนเลยวิ่ง วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
จะเอาไป คลิปนี้ my life ฮะนั่นเราเห็นชื่อพิมพ์
If my life is now or never,
รู้ว่าน่าทำบันไดมันขึ้น
but I ain't gonna live forever.
ยากเลย
I just want to live my life alive.
เดี๋ยวเป็นอะไร
It's my life, my life, my heart is like a open highway, but I ain't gonna need my way.
หยุดร้องเพลงดิ
I just want to live my life alive.
แล้วตอนนี้คือเฮ้ยพี่กินตรงนี้เลยกินตรงนี้เลยดิตรงนี้ ตอนนี้คุณเนอก่อนล่อท้อผี ไม่ได้ปะเฮ้ยพี่กินตรงนี้มาดิแล้วมายืนตรงนี้มันน่ากลัวกว่า ยืนนี่นี่ข้างหลัง ตรงนี้ยืนตรงนี้ เอายืนที่เราเนี่ยยืนที่เราเนี่ยเออ ค่อยตอนนี้คุณอยู่ในรายการล่อท้อผี ไม่ได้กลัวจะได้ เอ้ยกึกกักกดละ ไม่วัดตึก
ก็ เสียงอะไรน่ะ
ไม่ใช่เสียงของเรานะ
พี่ทินนายทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไร
นายกำลังแฟบอยู่อย่างนั้นเหรอ
อะไรวะ วัดเมื่อกี้เราเห็นเงาอะไร
ไม่มีอะไร
พี่ลงไปข้างล่างได้ไง
เอาโอเคโอเคเดินลงมาไม่ใช่เหรอ ยายก็แค่เดินลงมานี่หลาน
ดึงมือ ดึงไม่ขึ้นล่ะ อ้าว ซ่าจริงๆเจ็บเว้ย
วันนี้นะครับเราจะมาฆ่า ตัวตายโดยการกินโคล่านะครับ
เป็นการตาที่โคตรอนาถเลยเว้ยฆ่าตัวตายแล้วการกินโคลา
เอาละได้เวลาเด็กโคล่า อ๋อแต่ว่ามันเปลืองอะไม่ได้วาง
ไม่คิด ปะ
เดี๋ยวกูจะลงไปลักของสักนิดนึง เอามาซอสเติมบ้าน
คืออะไรวะ
ซอสเติมบ้าน เอาไม่รู้จักเลยครับว่าซอสเติมบ้าน
ไม่อะ จะจบคลิปแรกแล้วเว้ย พิมพ์ไปเอาไฟให้หน่อยดิ
ก็เนี่ยมาเอาอยู่เนี่ย
ไม่มีอะไร Is my life
It's now or never but I ain't gonna live forever. I just want to live my life alive.
และเราก็ขอจบคลิปเอาชีวิตรอด 1 วันที่ยังไม่ถึงในคลิปเดียว
It's my life, my heart is like a open.
เลย